สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้จับ ID นะครับที่มี 2 ธาตุมืดตัวป่วนที่สุดของเกม LINE Rangers เลยก็ว่าได้ครับซึ่งเป็น 2 ตัวที่ทางเกมนะครับได้ rerun มาให้สมาชิกได้ทำการเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็น pick up นะครับเขาเรียกว่าเอามืดเก่ามา comeback นั่นเองครับ นี่ก็มี Cony นักพนันชิปนะครับ แล้วก็ทางด้านของ James ชุดม่วงนั่นเองครับซึ่ง ID นี้นะครับ ก็ได้มีทั้ง 2 ตัวนี้และ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นทางด้านของร่าง Hyper Max ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า นี่นะครับธาตุมืดนะครับ เป็น 2 ธาตุมืดที่โหดมากๆ เป็นตัวที่ป่วนมากๆ แล้วก็เป็น meta มากๆเลยนะ สำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น Cony นักพนันมือโปรนั่นเองครับ เป็นไหวพริบธาตุมืดนั่นเองครับ สกิลแรกนะครับเป็นสกิล buff เพิ่มพลังโจมตี 300%นะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำ 30%แล้วก็แม่นยำสกิลอีก 30%นั่นเองครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 450 จุดนั่นเองครับ ส่วนสกิลที่ 2 ของมันนะครับเป็นไฮไลท์ของมันเลยก็ว่าได้ป่วนสุดๆเลย มีทั้งยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูชะงักนะครับระยะเวลาคูณกับ 0.05 เลเวล ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ของสมาชิกนะครับมีเลเวล 140 ก็จะ stun อยู่ที่ 7 วินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเลเวล 240 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 12 วินั่นเองครับ แล้วก็สกิลอัญเชิญเครื่องสล็อตออกมานะครับ ซึ่งเครื่องสล็อตของเจ้านักพนันนะครับ ก็ยังต่อต้านพายุหิมะอีกนั่นเองครับ แล้วก็ระยะเวลาก็เลเวลคูณกับ 0.05 เช่นเดียวกันเลยครับ วินาทีก็ตามที่ผมบอกไป และสกิลนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 350 จุดนั่นเองครับ ส่วนความสามารถติดตัวของมันนะครับก็เป็น Last Attack นะครับ หรือว่าการที่เจ้า Cony นักพนันตายนะครับ ก็จะสุ่มติด 1 ใน 2 สกิลนี้ขึ้นมาใช้นั่นเองครับ แล้วก็สกิลไฮเปอร์ของมันนะครับ ก็เป็นทางด้านของแร่หนืดนั่นเองครับ และตัวนี้สามารถอัพเป็น 9 ดาวได้แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถที่น่าสนใจของมันนะครับก็คือการสร้างร่างโคลนก็คือถ้าเกิดเจ้าตัวนี้นะครับ กดปล่อยออกมา 1 ครั้งมีโอกาสที่ Ranger จะออกมาพร้อมกันถึง 2 ตัวนั่นเองครับ ซึ่งเกียร์ที่ได้ใส่นะครับก็ตึงมากๆเลยนะ เป็นเกียร์อันนี้ก็เป็นพื้นฐานทีมอัจฉริยะลีโอนานั่นเองครับ แล้วก็ช่องกลางก็เป็นโล่สะท้อนจันทรานะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเกียร์ จันทราของสายไหวพริบที่ดีมากๆเลยนะ มีรถแร่ด้วย แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับก็เป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับอันนี้เป็นของดีของเกมอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ James นะครับ Ultra Purple นั่นเองครับนี่เป็นสายไหวพริบธาตุมืดเช่นเดียวกันครับ สกิลแรกของมันนะครับก็ เป็นสกิล buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี 200%เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้สกิล 30% นั่นเองครับ สกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 210 จุดก็ค่อนข้างจะแคบมากๆเลยนั่นเองครับ แต่ว่าสกิลไฮไลท์ของมันไม่ใช่สกิล1นะครับ แต่เป็นสกิล2นั่นเองก็คือเลเซอร์แห่งความยุติธรรมนั่นเองครับ ก็คือจะสาปศัตรูนะครับให้กลายเป็นหินนั่นเองครับ แล้วก็ยกเลิกอมตะของศัตรูด้วย แล้วก็ระยะเวลานะครับก็จะเป็นเลเวลคูณกับ 0.05 ถ้าเกิดเลเวล 140 ก็จะ 7 วิ ถ้าเกิดเป็นเลเวล max นะครับก็จะมีเวลาอยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองครับ และตัวนี้นะครับมีแผนการที่จะได้รับการอัปเกรดเป็น 9 ดาวในไม่ช้านี้นะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 350 จุดนั่นเองครับ แล้วก็ความสามารถติดตัวเป็นการฟื้นฟูแร่ธาตุถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ตายนะครับ ก็จะได้แร่บางส่วนกลับมานั่นเองครับ แล้วก็สกิลไฮเปอร์ของมันก็เป็นทางด้านของแร่หนืดนั่นเองครับ ส่วนเกียร์นะครับนี่เป็นเกียร์เซตจันทราอีกแล้วก็คือมีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมบอกเลยว่าสาบตึงๆแน่นอนครับแล้วก็เกียร์ช่องกลางนะครับก็เป็นเกียร์พื้นฐานเลยอย่างสูตรลีโอนาร์ดนะครับและเกียร์ช่องท้ายนะครับก็พลาดไม่ได้ที่จะเป็นกระดิ่งทองคริสต์มาสนั่นเองครับเดี๋ยวเราเอา2ตัวนี้นะครับไปทำการเล่นให้ดูหน่อยดีกว่าว่ารูปแบบของสกิลแล้วก็ระยะเวลาการ buff การเสกการป่วนศัตรูนะครับรวดเร็วประมาณไหนนั่นเองครับเดี๋ยวพามาดูทางด้านของด่านนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาด่านนี้มาทำการเขาเรียกว่าดูแบบเพลินๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดด่านต่อสูงๆนะมันจะค่อนข้างจะดูไม่ค่อยทันนะ <laughs> ศัตรูมันออกมาเยอะเกินไปเดี๋ยวเราทำการ เอาตัวไหนก่อนดีเอาทางด้านของ Cony ก่อนดีกว่านี่ Cony ออกมานะครับก็จะนี่โอ้โห buff เร็วนะอันนี้ถือว่า buff เร็วนะ แล้วก็ buff หน้าป้อมด้วยแล้วก็ buff อีกจุดหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ทำการออกมานะโอ้ไม่ออกสกิลเลยไม่ออกสกิลเลยลูก เดี๋ยวปล่อยมาอีกตัวก็ได้นะครับเอามีท่านไอซ์มาช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไม่ออกสกิลอย่างนี้ลำบากนะเนี่ย อ่ะตู้สล็อตออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นการ stun ศัตรูนะนี่ก็ stun ไปโอ้โห stun ไกลด้วยผมบอกเลยว่าการเสกตู้สล็อตของมันนะครับค่อนข้างจะไกลมากๆเลยนะแล้วก็ป่วนสุดๆไปเลยนะนี่เดี๋ยวผมพามาดูนี่นะครับปล่อยออกมาปุ๊บ เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่เห็นไหมมีการข้ามออกมาตรงนี้เลยนะศัตรูตรงนี้นะครับตอนแรกมันถูกปล่อยตู้สล็อตออกมาใช่ไหมแต่ว่าสล็อตอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำการใช้ skill นะจะเห็นว่าตู้สล็อตของมันนะครับดันมา stun แผงหลังแทนนะครับนี่เป็นการข้ามอย่างชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูของ James มืดบ้างดีกว่านะครับนี่ มาเป็นคิวเจมมืดแล้วเมื่อกี้เป็นทางด้านของตู้สล็อตนะ อ่ะแต่ว่าผมค่อนข้างจะข้องใจนิดนึงนะใส่กระดิ่งคริสต์มาสแต่ว่า skill ดันไม่ออกเฉยเลยอ่ะเจมนะครับก็ buff รวดเร็วนะหมุนตัวปุ๊บก็เสร็จสำเร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวดูซิมันจะสาบหรือเปล่าเปี้ยงเรียบร้อยนะครับนี่คือการสาบของมันนะครับนี่ก็ทำให้ศัตรูนะครับกลายเป็นหินเลยนี่เรียบร้อยโอ้โหเจมนี่ใช้ skill ดีมากๆเลยนะอ่ะแล้วดาวินชีก็ได้ทำการออกมาช่วยนะนี่สาบตึงๆเลยนะสาบตึงๆเลย มา นี่โหสาบทั้งแผงทั้งแผงจริงๆผมไม่รู้ว่า350จุดมันหมายความว่าอะไรนะเพราะว่ามันสาบแบบไกลมากๆเลยนะมันสาบแบบโอ้โหเลข skill เนี่ยครับค่อนข้างจะเชื่อถือไม่ค่อยได้เลยดูดิมันสาบลึกมากอ่ะมันสาบลึกแบบลึกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความกว้าง skill กันหน่อยเลยดีกว่าครับนี่เดี๋ยวเราจะมาทดลองที่ด่านนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเอาเป็นทางด้านของตู้สล็อตก่อนเลยดีกว่า นี่อ่ะผมใช้ใน LD Player นะผมไม่รู้วิธีการซูมเอาออกจอนะสำหรับใครที่ใช้ LD Player แล้วรู้การซูมเอาจอออกนะครับก็บอกผมหน่อยนะคือแบบผมทำไม่เป็นนะครับอ่ะตอนนี้นะครับศัตรูก็ได้ยกขโยงมาเป็นแพแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการปล่อยตู้สล็อตออกมาอ่ะจะเห็นเลยนะครับว่า stun ข้ามไปแผงหลังเลยนะเมื่อกี้ชัดเจนมากๆว่าการ stun ของตู้สล็อตนะครับโผล่ไปยังแนวหลังอย่างชัดเจนเลยนะอ่ะจะเห็นว่าบอสที่ออกมานะครับยังติด stun อยู่เลยนั่นเองอ่ะนี่ stun ข้ามไปเลยนะครับก็จะข้ามมาอยู่ตรงนี้เลยจะเห็นว่าแผงหน้านะครับโดนเมินเฉยนะตู้สล็อตดันไปอยู่ด้านหลังแทนนะโอ้โหแผงหลังตึงๆโดน stun ตึงๆไปนะครับแล้วตู้สล็อตของมันนะครับก็ยังเป็นตัวขวางอีกหนึ่งชั้นนะครับสำหรับตัวที่ไม่ได้โดน stun ก็ยังจะต้องมานั่งตีสล็อตของมันให้แตกอีกนะนี่นะครับก็เป็นความสามารถของทางด้านตู้สล็อตนั่นเองครับจะเห็นว่ามันข้ามแผงหลังได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะต่อไปคิวถึงของเจมมืดและเดี๋ยวผมจะเอาเจมมืดมาให้ดูบ้างนะครับ ผมก็คิดว่าพวกนี้มันเป็นกลุ่ม skill ข้ามอยู่แล้วนะมันค่อนข้างจะพิเศษมากๆเลยนั่นเองครับเดี๋ยวรอทางด้านของศัตรูนะครับ spawn ออกมาก่อนแล้วเราจะทำการปล่อยเจมมืดออกมานะครับให้สมาชิกได้ดูนั่นเองนี่ ตอนนี้นะครับศัตรูก็ได้ทำการเดินมาแล้วนะแล้วผมก็จะทำการปล่อยเจมืดออกมานี่ปิ้ง อ่ะเปี้ยงเรียบร้อยนะครับอ่ะอ้าวไม่ติดเลยนะครับนี่จะเห็นว่ามันข้ามนะครับมันข้ามมาในการเสกข้างหลังนะครับเป็นหินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ชัดเจนเลยโอ้โหมันข้ามพอมันข้ามปุ๊บมันทำให้การเสกของมันนะครับไกลมากๆนะผมบอกเลยแต่ว่า น้องค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับในเรื่องของความเปราะบางนะจะเป็นสิ่งที่ ต้องพิจารณาสักนิดนึงนะเจมืดตอนนี้ค่อนข้างจะเปราะบางมากๆเลยนะแต่ว่าการที่สาบของมันนะครับยังลึกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเรื่องของความลึกของ skill นะครับยังไม่มีการ nerf นะแต่ว่าจะ nerf เป็นทางด้านของการเปราะบางมากกว่านะครับนี่การสาบของมันยังใช้ได้ดีนะเสกแผงหลังตึงๆเลยนะแผงหน้าก็นั่งยืนตีผมกดพลาดนะเดี๋ยวผมอ่อยทั้ง2ตัวออกมาเลยมาปล่อยอันนี้ออกมาได้ทำการเขาเรียกว่า reset skill นี่ตอนนี้ทางด้านเราก็ได้ทำการดันศัตรูมาเรียบร้อยแล้วนะเจมมืดกับตู้สล็อตนะครับก็ได้ทำการ ป่วนเป็น2ตัวป่วนที่ผมบอกเลยว่าระดับ legend มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเล่น PVP บ้างดีกว่าครับแต่ว่าการเล่น PVP นะครับผมไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับเนื่องจากลีกค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ แล้วก็ ID ของ เจ้าของ ID นะครับก็ค่อนข้างจะตึงมากๆเลยนะผมก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองจะชนะได้หรือเปล่านะแต่ว่า เดี๋ยวลองไปเล่นดูกันเลยดีกว่าครับผมจะไม่ทำการประมาทนะเพราะว่าผมกลัวแพ้นะตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปล่อย Ranger ออกมาแล้วนะครับวันนี้โอ้โห Ranger ออกมาค่อนข้างจะรวดเร็วฉับไวมากๆเลยนะเจมืดนะครับก็ได้ทำการสาบของสาบทีมศัตรูนะครับได้อย่างชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการ item นะครับจะไม่ทำการประมาทแม้แต่นิดเดียวเลยนะ เจมืดจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะ ผลงานของตู้สล็อตนะครับก็ยังเป็นรองเจมมืดนะครับในเกมแรกโอ้โห เดี๋ยวเราทำการรีหาทีมต่อเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าลีกนะครับเข้าใกล้ Master 1ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแล้วทีมนี้เป็นทางด้านของทีมธงญี่ปุ่นแล้วก็9ดาวโอ้โหตึงมากเลยแถมยังมีเจสสิก้า Necromancer นะครับตัวปัดเป่าธาตุมืดชั้นดีเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวลองไปเล่นดูดีกว่าว่าทีมของเรานะครับจะไหวบ้างหรือเปล่าตอนนี้นะครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วเจมมืดสาบตึงมากผมบอกเลยเจมมืดสาบตึงมากนะครับโอ้โหเจมมืดใช้งานดีอ่ะเจมมืดใช้งานดีอ่ะโอตู้สล็อตงอนแล้วตู้สล็อตงอนแล้วนะครับแต่ว่าผมก็พูดตามที่ตาเห็นจริงๆนะเพราะว่าผมเห็นทางด้านของผลงานของเจมมืดมากกว่านะนี่ ตู้สล็อตผมไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะมันจะบังลงฟาโลนะมันจะโดนโดฟาโลบังนะ โอ้แต่ว่าการข้ามของตู้สล็อตนี่ผมค่อนข้างจะมองไม่ค่อยเห็นมันนะแต่ว่า เรื่องของเจมืดนี่คือชัดเจนมากสาบทีมศัตรูเป็นหินได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็เข้าใกล้ Master 1เข้าไปเรื่อยๆอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับทีมนี้นะครับมีทางด้านของตัวบิน ไม่เสี่ยงดีกว่าครับผมไม่เสี่ยงนะอ่ะทีนี้ก็มีตัวบินนะครับอ่ะโอ้โหทีมเริ่มจะตึงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวขอรีหาทีมก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาลองทีมกับทีมนี้นะผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะถ้าเกิดจบตานี้ไปผมจะน่าจะลองตีเพื่อนแล้วแหละเพราะว่าผมคิดว่าศักยภาพของผมนะครับน่าจะไปไม่ถึงแล้ว อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปล่อยตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะผมก็คิดว่าตานี้นะครับผมจะทำเขาแพ้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน James มืดทำงานดีมากผมยังยืนยันคำเดิมนะครับของกับสำหรับผลงานของน้อง James มืดนะครับที่สาบได้ค่อนข้างจะโคตรตึงเลยอ่ะโอ้โหมัน ตึงมากเลยอะตู้สล็อตลูกโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อยคือผมก็พยายามดูผลงานของตู้สล็อตอยู่นะแต่ผมไม่เห็นตู้สล็อตนะครับเขาเรียกว่า ทำการ stun ไลโอแต่ว่าธาตุแสงของทีมศัตรูนะครับตึงมากเลยอ่ะมีทั้งเจสสิก้าโนเคียวแมนเซอร์นะครับแล้วก็มีบาวไกทองของเดือนนี้นะโอ้โหเจมมันเห็นผลงานแต่ของ James มืดจริงๆนะผมไม่เห็นตู้สล็อตนะครับทำการข้ามทีมศัตรูเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะโดนเอเลนบังนะน่าจะโดนเอเลนล่นระยะมานะแต่ว่า James มืดก็ เกินนะ James มืดทำงานผลงานดีไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ ลองต่อสู้กับเพื่อนอีกสักเกมดีกว่าครับหรือว่าพอแล้วดีกว่าผมว่าพอแล้วสมาชิกน่าจะได้เห็นผลงานของมันอย่างหอมปากหอมคอแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเก็บชัยชนะมารัวๆนะสำหรับใครที่อยากได้ James มืดกับตู้สล็อตนะครับก็มาเปิดได้ที่พิกอัพนี้นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่6วันเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็รีบมาจัดนะครับอีเวนต์ดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย